สวัสดีครับ วันนี้ผู้ใหญ่ลีกันจดสาวนะครับ มา ทำ คลิปนะครับวิดีโอนะครับ ที่ งานศพนะครับ งานศพคุณแม่อำนวย ประสารศรีนะครับที่ บ้านหนองโป่ง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับบ้านหนองโป่ง ตำบลบ่อลังอำเภอวิเชียรบุรี นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่ง นะครับก็จะให้พี่น้องดูขั้นตอน ตั้งแต่ ตอน สวดอภิธรรม ตอนเคลื่อนศพ แล้วก็ตอน ฌาปนกิจศพนะครับที่ วัดหนองโบงนะครับวัดหนองโบงคือเป็นวัดประจำ บ้านหนองโป่งและบ้านหนองโบงนะครับอำเภอ วิเชียรบุรีนะครับอยู่ที่ ตำบลบ่อรังนะครับ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อันนี้ก็ช่วงกลางคืนนะครับที่ เป็นพิธีสวดพระอภิธรรมนะครับเป็นคืนสุดท้าย นะครับของ วันที่ 26 นะครับตุลาคม นะครับวันที่ 26 ตุลาคม ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับก็ จะทำ คล้ายๆกันนะครับกับทาง ภาคอีสานนะครับกับทางภาคอีสาน ก็คืออีสาน ทางตอนเหนือนะครับแล้วก็ อีสานใต้นะครับทำคล้ายๆกันนะครับ ผิดแผกแตกกันหน่อยก็ตอนสวดนะครับตอนสวด พระสงฆ์นะครับที่มาสวด ในคืนนี้นะครับ จำนวน 8 รูปนะครับจำนวน 8 รูป ก็ที่ วัดป่านะครับวัดป่า หนองบงจำนวน 5 รูป และวัด ใน บ้านหนองโป่งอีกจำนวน 3 รูปนะครับก็รวมเป็น 8 รูปนะครับที่จะสวดนะครับ ที่กำลังสวดพระอภิธรรมอยู่นะครับ ครับที่ถ่ายให้พี่น้องเห็นในตอนนี้ก็คือ พี่น้องญาติพี่น้องนะครับที่ เดินทางมาเป็น เจ้าภาพสวดพระอภิธรรมนะครับสวดพระอภิธรรม ทางนี้ทางแม่ครัวนะครับ หลังจากสวดพระอภิธรรมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะ ให้พี่น้องนะครับนำ อาหารนะครับนำอาหารกลับไปกินที่บ้านนะครับเนื่องจากว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เรากำลัง นะครับ ปรับนะครับรูปแบบของงานนะครับให้ เว้นระยะห่างนะครับ อันนี้พิธีตอนนี้ก็เป็นพิธีที่ ญาติพี่น้องนะครับลูกหลาน นะครับได้มาขอขมาศพ นะครับ คุณแม่อำนวยประสานศรีนะครับ ที่
เสร็จหรือยัง
จะเคลื่อนศพออกไป
ยัง
นะครับที่วัดนะครับ
ไม่ได้กินอะไรมึงไปกินพารายังไง
ก็เลย
ตายหรอ
มีพิธีนะครับมีพิธีขอขมาศพ ตามพิธีการนี้ก็ ทำเหมือนกับทาง อีสาน นะครับภาคอีสานตอนใต้นะครับ ใน แถวเขตอำเภอขุนหาญนะครับจังหวัดศรีสะเกษ ก็จะทำลักษณะคล้ายกันนะครับ ก่อนที่จะเคลื่อนศพ ออกไปที่วัดนะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับตอนนี้ทาง ลูกหลานญาติพี่น้องนะครับก็ ขอขมา นะครับ เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ ทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ธรรมเนียมประเพณีนี้นะครับทาง ตำบล บ่อรังนะครับทาง บ้านหนองโป่งนะครับอำเภอวิเชียรบุรี นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นั้น ก็จะให้ ญาติพี่น้องนะครับ นำซองปัจจัยนะครับซองปัจจัย มา ถวายด้วยนะครับ ก็จะยกผ้านะครับยกผ้า ซึ่งเป็นผ้าสบงนะครับ เขาเรียกว่า ทอดผ้านะครับทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ครั้งละ10ชุดนะครับ ครั้งละ10ชุด เป็นจำนวน10รอบนะครับเป็นจำนวน10รอบ อันนี้เป็นขั้นตอนในการ ทอดผ้าที่บ้านนะครับก่อนที่จะ เคลื่อนศพออกไปที่วัดนะครับ ทาง ญาติพี่น้องลูกหลานก็จะเตรียมซองไว้ นะครับ แล้วก็ ยกผ้านะครับ ผ้าสบงนั้นนะครับเอามาไว้ตรงแขนนะครับตรงแขนศอกนะครับ แล้วก็ วางนะครับในภูษาโยงนะครับ วางลงไป ทีนี้พระสงฆ์ก็จะ ชักผ้านะครับทำพิธีชักผ้าบังสุกุล นะครับ เสร็จแล้วก็จะ ถวายปัจจัยนะครับ จำนวน ทั้ง ภิกษุและสามเณรนะครับจำนวน10รูปนะครับจำนวน10รูป ก็10รูปแล้วก็10รอบนะครับ10รอบก็เป็นจำนวนที่ทาง ประเพณีทาง อำเภอวิเชียรบุรีนะครับที่ทำกันนะครับตอนนี้ก็จะ เคลื่อนศพออกไปที่วัดแล้วนะครับตอนนี้ ซึ่ง โรงนะครับ เรียกว่าโรงแอร์นะครับโรงแอร์ นี้เป็นของวัดบ้านหนองโป่งนะครับวัดบ้านหนองโป่ง ที่มีงานศพนะครับเจ้าภาพก็จะ เอาโลงศพแล้วครับหรือว่าโรงแอร์นะครับเอามา ใช้งานนะครับแล้วก็ รถนะครับที่ จะแห่ออกไปนั้นเป็นรถของเจ้าภาพนะครับ ไม่ใช่เป็นรถของทาง ร้านที่เขาทำโลงศพนะครับเพราะว่า ตรงนี้ก็คือเอา โลงแอร์ที่ วัดบ้านหนองโป่งนะครับแล้วก็ ใช้รถของ เจ้าภาพเองนะครับ ที่จะแห่ศพออกไป ที่วัดนะครับ ที่ บ้านเจ้าภาพกับวัดนั้นก็ไม่ไกลนะครับไม่ไกลน่าจะประมาณสัก 200 เมตรนะครับ ประมาณสัก 200 เมตรเศษๆนะครับ นี่ก็กำลังจะเตรียมนะครับเคลื่อนศพ ออกจากบ้านเจ้าภาพนะครับ เพื่อที่ จะไปวัดบ้าน หนองโป่งนะครับ วัดบ้านหนองโป่ง ซึ่งเขตพื้นที่นี้นะครับ สมัยก่อนนะครับก็จะเป็นหมู่บ้านเดียวกันครับ ระหว่างบ้านหนองโป่งกับบ้านหนองบงนะครับ ที่ก็เรียกกันช่วง สะนะครับสะวัด นั้นเขาจะเรียกว่า หนองบงนะครับหนองบงแต่ก่อน พอมาแยกหมู่บ้านนะครับ แยกการปกครองเป็นหมู่บ้านสองหมู่นะครับ ก็จะเรียกว่า เมน วัดหนองบงนะครับ เป็นวัดหนองบง เพราะว่ามันอยู่เขต ทางไปหนองบงนะครับ ซึ่ง ที่ผมเองนะครับได้รู้ประวัตินะครับของหมู่บ้านนี้ ก็เพราะว่าในประมาณปี 2518 นะครับ ผมนะครับผู้ใหญ่ลีนะครับกันจุดเจ้านี้เคย ไปอยู่ที่นี่นะครับ เคยไปอยู่ที่นี่ที่ บ้านหนองโป่งนะครับ แล้วก็ช่วง ปี 2522 23 24 ช่วงนี้ก็เคยไปอยู่นะครับ ไป เช่าที่นาทำนะครับที่บ้านหนองโป่ง นะครับ เนื่องจากว่า ผู้ใหญ่ลีนั้นเป็น คนพื้นเพนะครับที่ กำเนิดเกิดนั้น ในสมัยนั้นก็คือจังหวัดอุบลนะครับ ทุกวันนี้ก็เป็นจังหวัดยโสธรนะครับ แล้วก็ช่วงระยะหลังนะครับ ก็ได้มา อยู่ที่อำเภอขุนหาญศรีสะเกษนะครับ กับครอบครัวนะครับ อันนี้ที่ วัด นะครับหนองบงนะครับวัดหนองบง ตอนนี้อสมนะครับได้มาทำหน้าที่นะครับได้มาทำหน้าที่ สแกน วัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็มี เจลนะครับ แอลกอฮอล์ นะครับให้ผู้ที่เข้ามาร่วมงานนั้น เดินเข้ามานะครับเว้นระยะห่างนะครับ อันนี้ก็เป็นคณะอสมจากบ้านหนองโป่งกับบ้านหนองบงนะครับ เป็นสองหมู่บ้านนะครับ เป็นสองหมู่บ้าน แล้วก็คือ แยกการปกครองออกเป็นสองหมู่บ้าน นะครับตอนนี้ทางพิธีกร นะครับก็มาเตรียมรออยู่แล้วนะครับ เป็น ครูที่ เป็นข้าราชการบำนาญนะครับ มาเป็นพิธีกรในวันนี้นะครับในการเรียงลำดับขั้นตอน ของการ ฌาปนกิจศพ ของคุณแม่อำนวยประสารศรีนะครับ ซึ่งอายุก็ 75 ปี 10 เดือนกับ 21 วันนะครับกับ 21 วัน ท่านก็ เป็นคน นะครับ ที่ เกิดที่บ้านกุดเป่ง ตำบลกุจานอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดอุบลราชธานีในสมัยนั้นนะครับ ก็ทุกวันนี้เป็น บ้านกุดเป่ง ตำบลเหล่าไฮอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับปัจจุบัน ท่านก็ได้มาอยู่ที่ บ้านหนองโป่งอำเภอวิเชียรบุรีนี้นะครับก็ น่าจะมาอยู่ในช่วงปี 2500 พ.ศ. 2515 นะครับประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งก็มาอยู่นานพอสมควรนะครับอยู่นาน จน พี่น้องลูกหลานญาติมิตรสหายนะครับที่อพยพ ที่ย้ายมานะครับไม่ใช่อพยพนะครับที่ย้ายมาอยู่อำเภอวิเชียรบุรีนี้ ก็มาจาก จังหวัดยโสธรนะครับ เป็นส่วนมากนะครับ ก็จะมีมาจากอำเภอ เลิงนกทาอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ ที่มาอยู่ที่บ้านหนองโป่งนะครับเยอะนะครับเยอะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการ พิธีการ ทอดผ้าบังสุกุลเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ วางดอกไม้จันทน์นะครับวางดอกไม้จันทน์ พระสงฆ์ ก็จะขึ้นวางดอกไม้จันทน์ก่อนตอนนี้ นะครับทางประธาน นะครับก็ ขึ้นไป ทอดผ้าไตรบังสุกุล เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมต้องขออนุญาตนะครับถ่ายคลิปวิดีโอในงานนี้นะครับ ไม่ ถ่ายขั้นตอนในการทอดผ้าของประธานนะครับ และพิธีกรนะครับ ผมจะ ไม่ ถ่ายคลิป ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าไม่ได้ ขออนุญาตนะครับท่าน ทางพิธีกรแล้วก็ ทางประธานนะครับไม่ได้ขออนุญาตก็เลยต้อง ถ่าย นะครับขั้นตอนวิดีโอนี้ จะไม่ถ่าย ท่านทั้งสองนะครับที่ ทำ พิธีก่อนแล้วก็ทำเป็นหน้าที่ที่มาเป็นประธานให้กับงานศพของ คุณแม่อำนวยประสานศรีนะครับตรงนี้ นะครับ ตอนนี้ก็ ญาติพี่น้องนะครับก็กำลังจะขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์ นะครับอีกส่วนหนึ่งก็โปรยทานนะครับโปรยทาน นะครับ ตาม ประเพณี นะครับทาง อีสานนะครับอีสาน ก็คือพูดง่ายๆ ที่มาอยู่ที่ บ้านหนองโป่ง ตำบลบ่อรังอำเภอวิเชียรบุรีนั้น ส่วนมากก็มาจากทางภาคอีสานทางนั้นนะครับ มาจาก อำเภอกุดชุมอำเภอเลิงนกทายโสธรแล้วก็อำเภอคำเขื่อนแก้ว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งมาจากโคราชนะครับมาจากนครราชสีมานะครับ แล้วก็ มี คนในพื้นที่ท้องถิ่นนี้นะครับก็เป็น อีก กลุ่มหนึ่งนะครับที่มารวมกันอยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับ ก็ไม่มากนะครับเท่ากับทาง ยโสธรนะครับทางยโสธรนี้มา ตั้งหลักปักฐานอยู่ที่นี้นะครับเยอะมากนะครับอยู่ที่นี่เยอะมาก ก็หลายร้อยหลังคาเรือนนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ กำลังวางดอกไม้จันทน์นะครับ คลิปบางส่วนนะครับคลิปบางส่วนผมก็จะตัดออกไปนะครับที่ ไป ถ่ายติดกับทาง ท่านผู้มีเกียรติที่ ไม่ได้ขออนุญาตผมก็จะตัดออกไปนะครับก็จะตัดออกไป ส่วนเสียงนั้นนะครับก็จะตัดออกไปทั้งหมดนะครับแล้วก็มา บรรยาย ให้พี่น้องได้ ทราบรายละเอียด นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับเสียงอาจจะ ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ก็ เดินทาง กลับบ้านที่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็มา ทำ ตัดต่อคลิปวิดีโอที่ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ เอามานะครับอัปเดตลง ใน YouTube
ขั้นตอนนะครับ
นะครับช่องขั้นตอนสุดท้ายนะครับวางดอกไม้จันทน์นะครับสุดท้ายก็คือคณะอสมนะครับ
ผู้ใหญ่ลี กันจดซาวนะครับ อันนี้ก็ที่เห็นนี่ก็คือคณะ
วันนี้ผมผู้ใหญ่ลีกันจุดซาวนะครับ ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ
อสมนะครับ